ฮัลโหลครับ
ไปรษณีย์ไทยสวัสดีค่ะ คุณมีพัสดุตกค้างที่ไม่สามารถจัดส่งได้ ติดต่อเจ้าหน้าที่กด 9 ติดต่อเจ้าหน้าที่กด 9
กรุณารอสักครู่ ทางเรากำลังโอนสายไปยังเจ้าหน้าที่ค่ะ กรุณารอสักครู่ ทางเรา
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะไปรษณีย์ไทยค่ะติดต่อกิจการทางด้านไหนคะ
อ๋อพอดีเห็นบอกว่ามีพัสดุไม่สามารถจัดส่งได้อะครับ แล้วมันก็ให้โอนสายมาเจ้าหน้าที่อะครับ
ค่ะรบกวน ขอหมายเลขพัสดุด้วยค่ะ
อ๋อหมายเลขพัสดุเหรอ เป็น
ค่ะคุณพี่
บัตรประชาชนได้ไหมครับหรือว่า
งั้นอาเป็นชื่อแล้วก็นามสกุลที่
เป็นอะไรนะครับ
ชื่อแล้วก็นามสกุลค่ะ
คุณสิริชัยครับ
สอเสือเนาะ
สอสาราครับ
สิริชัยค่ะนามสกุลค่ะ
เกียรติวัฒน์ ครับ
รบกวนคุณพี่สะกดให้หน่อยนะคะ
เลขพัสดุนี่คือเป็นเลขแบบจากของต่างประเทศหรือเปล่าครับ ผมน่าจะดูไม่ได้
ค่ะอันนี้รบกวนขอ อันนี้รบกวนคุณพี่นะคะขอเป็นขอนามเราสะกดนามสกุลให้ด้วยค่ะ
ได้ครับสระเอกอไก่สระอีครับ
วิไรนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวคุณพี่ถือสายเราสักครู่นะคะเดี๋ยวผมจะทำการตรวจสอบให้นะคะ
ได้ครับ
ค่ะคุณพี่สิริชัยคะ
ครับผม
ค่ะตรวจสอบแล้วนะคะมีพัสดุตกค้างหนึ่งชิ้นนะคะเป็นชื่อของคุณพี่สิริชัยค่ะจะส่งเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2565 ค่ะ
ครับ
ต้นทางแหลมฉบังปลายทางเชียงใหม่ค่ะคุณพี่
ต้นทางที่ไหนนะครับ
ผู้รับชื่อนายสมชัยแชรีต้นทางแหลมฉบังค่ะปลายทางเชียงใหม่ค่ะคุณพี่
เอ๊ะทำไมไปทางเชียงใหม่อะครับ
ค่ะก็คือผู้รับค่ะตอนนี้คือชื่อของคุณพี่สิริชัยเป็นผู้ส่งนะคะถูกต้องไหม
ไปทางเชียงใหม่เหรอ
ใช่ค่ะไปทางเชียงใหม่ค่ะคุณพี่ให้กับคุณสมชัยแจหลีถูกต้องไหมคะ
เอ๊ะไม่ใช่นะครับ
แต่พัสดุชิ้นนี้ค่ะเป็นชื่อของคุณพี่เป็นผู้ส่งค่ะชื่อคุณพี่สิริชัยเกียรติวณิชวิไรอะค่ะเบอร์โทรติดต่อ 099-223-9 อะค่ะ
ส่งไปเชียงใหม่เหรอ
ใช่ค่ะส่งจากไปรษณีย์ไทยค่ะสาขาแหลมฉบังค่ะคุณพี่
มีคนแอบอ้างหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมอยู่เขาใส่ผิดหรือเปล่าอะครับพอดีผมอยู่กรุงเทพอะปทุมอะครับ
เบอร์โทรติดต่อนี่ใช่เบอร์คุณพี่ไหม099ค่ะ 223 99ค่ะเพราะว่ามันอยู่ในระบบอะค่ะก็คือชื่อของคุณพี่เป็นผู้ส่งที่อยู่นะคะ843หมู่4ตำบลบางละมุงอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะอันนี้ใช่ที่อยู่ของคุณพี่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ตรงนี้คุณพี่ไม่ได้เป็นผู้จัดส่งหรอคะ
ไม่ได้เป็นผู้จัดส่งครับมีใครเอาเบอร์พี่ไปใส่หรือเปล่าครับ ไม่รู้จักทั้งที่อยู่ต้นทางกับปลายทางเลยอะครับ
ก็คือค่ะ ค่ะก็คือตอนนี้ค่ะพัสดุชิ้นนี้ค่ะมันถูกอายัดอยู่ที่สาขาแหลมฉบังอะค่ะก็คือมันเป็นพัสดุที่ไม่ผ่านเครื่องสแกนนะคะทางเจ้าหน้าที่ทำการแกะกล่องค่ะพบว่าเป็นการจัดส่งพวกพาสปอร์ตของชาวพม่าค่ะ ATM สมุดบัญชีแล้วก็มีพวกเสื้อผ้าค่ะคุณพี่อันนี้ใช่ของคุณพี่ไหม
อ๋อ ไม่ใช่ครับ
ตรงนี้ไม่ใช่นะคะคุณพี่ไม่ได้เป็นผู้จัดส่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นไปได้ไหมคะว่าคุณพี่อาจจะโดนแอบอ้างนำชื่อมาส่งพัสดุชิ้นนี้ค่ะ
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้
อันนี้ไม่ทราบว่าคุณพี่เคยทำข้อมูลส่วนตัวที่เป็นเอกสารทางราชการสูญหายไหมคะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเนาะในส่วนนี้คุณพี่ยืนยันนะคะว่าคุณพี่ไม่ได้เป็นผู้จัดส่ง
ไม่ได้เป็นผู้จัดส่งครับ
อันนี้นะคะธัญรัตน์เนาะก็คือแนะนำนะคะให้คุณพี่ไปแจ้งความในพื้นที่สภ.แหลมฉบังหรือสภ.ใกล้เคียงนะคะ
ครับผม อันนี้ไปรษณีย์ที่ไหนนะครับ
ค่ะ ก็คือในส่วนนี้ ของหนูเป็นแจ้งวัฒนะหลักสี่อะค่ะคุณพี่
แจ้งวัฒนะหลักสี่
อะไร
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วสินค้ามันอยู่ที่แจ้งวัฒนะก่อนอย่างนี้เหรอครับ
ตอนนี้นะคะพัสดุเนาะยังอยู่ที่ไปรษณีย์ไทยค่ะสาขาแหลมฉบังนะคะแต่ของเราเป็นสำนักงานใหญ่ค่ะ
ไม่เห็นมีใบแจ้งมาเลยค่ะพี่
ไม่ใช่เดี๋ยวมัน อันนี้เบอร์โทรนี้เป็นเบอร์ไปรษณีย์มันเป็นเบอร์ต่างประเทศหรือเปล่าครับ
อันนี้เป็นเบอร์อัตโนมัตินะคะ ก็คือคุณพี่กดเก้าเข้ามาเนาะก็จะมาติดทางเรานะคะ
พี่เป็นผีเปล่า
อันนี้ผมร้อยตำรวจเอกนะครับ
ค่ะค่ะอันนี้คือคุณพี่เป็นตำแหน่งอะไรคือเราไม่รู้เนาะแต่คือในระบบนะคะมันขึ้นแบบนี้เนาะก็คือเราก็แจ้งพี่ตามความจริงอะค่ะคุณพี่
ขอเบอร์ไปรษณีย์แจ้งวัฒนะอีกรอบหน่อยครับเบอร์ที่เป็นเบอร์ตรงนะครับ
เอาเป็นเบอร์ของทางเราเนาะ02ค่ะ
ครับผม
ค่ะ831ค่ะ
831
ค่ะ3131ค่ะ
3131
แจ้งวัฒนะเนาะแขวงทุ่งสองห้องนะคะเขตหลักสี่เนาะกรุงเทพมหานครนะคะ
งั้นขอพิกัด
ค่ะ
ที่อยู่เบอร์โทรนี้หน่อยครับ
ค่ะอันนี้ของไปรษณีย์ไทยค่ะสำนักงานใหญ่เลยเนาะ
ครับผม search Google แล้วมันเป็นเบอร์มิจฉาชีพอะครับ
อันนี้น่าจะเข้าใจผิดเนาะ
ไม่น่าเข้าใจผิดครับ
อันนี้คงไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
อันนี้ลองพิมพ์ใหม่นะคะเพราะว่านี้เป็นเบอร์สำนักงานเนาะ
เลยโทรหาพี่น็อกให้พี่น็อกคุยเลย
เดี๋ยวผม ขอสายกับทางตำรวจนะครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
มีเพื่อนเพื่อนเป็นตำรวจพอดีให้โทรหา
คือควาย คือควาย